ถามหน่อย ตัวนี้เป็นยังไงบ้างกับ MAN สี่ร้อยสาม
ความแรงเหรอ
ความรู้สึกในการขับ
ตัวนู้น torque สูงกว่า
ตัวนั้น torque สูง MAN torque สูง
ใช่ ตัวเนี้ยเครื่องอ่ะซีซีจะสูงกว่าแรงม้าน้อยกว่า
อ่า
แต่ตัวนู้นอ่ะซีซีน้อยกว่าแต่แรงม้าเยอะกว่า
อ่า
อนุ torque จะสูงกว่าถ้าขับเอามันเลยนะ
เอามันเลยอ่ะ
แมนจะมันกว่า
แมนมันกว่า
ใช่ แต่ถ้ารถติดติดจะเอานิ่มอ่ะอันนี้มันนิ่มกว่า
อ๋อ อันนี้นิ่มกว่า
ใช่
อ๋อ อันนั้นมันเป็นปีกนกไหม
ปีกนกเหมือนกัน
ปีกนกทั้งคู่เลยโอ
แต่ถ้าจะเอามันอ่ะอันนู้นมันกว่า
้ แล้วอัตราการกินน้ำมันล่ะ
อัตราการกินน้ำมันอ่ะถ้าเกิดว่าเออเป็นแมนสี่ร้อยสามสิบกับเอ่อตัวscaniaสี่ร้อยสิบยูโรสามอ่ะ
ครับ
พอๆกัน
อ่า
แต่ถ้ากับยูโรห้าเนี่ย อันนี้โคตรประหยัดเลย
อันนี้โคตรประหยัด ห่างกันแบบชัดเจนไหมหรือว่า
อันเนี้ย เครื่องสี่ร้อยสิบเหมือนกันแต่มันเป็นยูโรสามผมไปกับภูเก็ตอ่ะ
ครับอยู่
เอ่อผมกินอยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ไอเนี้ยมันกินอยู่แค่สี่ร้อยห้าสิบแล้วแต่แต่อันเนี้ยเหยียบยังไงก็สี่ร้อย
พูดจริงเหรอ
จริง
ประหยัดไปสามสิบลิตรเลยนะ
ตามที่มันโฆษณา
โอ้ อ่ะโอเค วันนี้เรามาถามพี่ๆคนขับนะฮะมือโปรเลยนะว่าตัวไหนประหยัด แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะเพื่อนอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะฝากทีมงาน นิกไนท์ทัวร์ไปด้วยนะครับผมนะฮะฝากไว้